สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ 8 มิถุนายน 2564 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,612.88 จุดนะครับ เพิ่มขึ้นเล็กน้อย 0.29 จุด หรือว่าบวกขึ้นมา 0.02% มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ ก็ขึ้นมาแตะ 100,000 ล้านบาทได้อีกวันหนึ่ง โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็เป็นการปรับขึ้นมานะครับ ในตอนเปิดตลาดขึ้นมานะครับ แต่ว่าทางด้านของดัชนีก็บวกขึ้นมาได้เพียงแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ก่อนที่จะอ่อนตัวลงมาลดช่วงบวก แล้วก็เป็นการแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆเนี่ยตลอดช่วงครึ่งบ่ายเลย โดยในตอนช่วงเช้าทางด้านของสอท.ก็มีการรายงานดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมของเดือนพฤษภาคมก็มาอยู่ที่ 82.3 นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นระดับต่ำสุดในรอบกว่า 11 เดือนด้วยกัน ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 2,662 ราย ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นการปรับตัวลดลงมานะครับ ก็ทางด้านของ นักลงทุนเองนั้นก็ยังติดตามรอดูนะครับ เรื่องของการรายงานอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับ ซึ่งจะมีการประกาศกันในวันพฤหัสนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับ ก็ถ้าหากว่าตัวเงินเฟ้อนั้นออกมามากกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับ ก็อาจจะส่งผลให้ทางด้านของเฟดนั้นมีการใช้นโยบายทางการเงินที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ รวมถึงทางด้านของตัว เม็ดเงิน QE ด้วยนะครับ ที่ก็อาจจะมีการลดจำนวน การเข้าซื้อพันธบัตรกันไป โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้นะครับ ก็คือทางด้านของกลุ่มธนาคาร รับเหมาก่อสร้าง สื่อบันเทิง เกษตร แล้วก็ ICT ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่มปิโตรเคมี วัสดุก่อสร้าง การเงิน แล้วก็กลุ่มของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์ โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับ ก็มีทางด้านของบ้านปูนะครับ วันนี้บ้านปูบวกขึ้นมา 4.29% ด้วยกันนะครับ ก็ได้แรงหนุนมาจากราคาถ่านหินนะครับ ที่เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการขยับปรับเพิ่มกันขึ้นมา ส่วนทางด้านของหุ้นเดินเรือแล้วก็โลจิสติกนะครับวันนี้ก็ยังคงปรับขึ้นได้นะครับวันนี้ก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาด้วยสำหรับทางด้านของตัว PSL นะครับบวกขึ้นมา 5.32% นะครับส่วน WICE นะครับบวกขึ้นมา 5.94% ก็ยังคงได้แรงหนุนมาจากทางด้านของภาคการส่งออกนะครับที่ยังคงมีแนวโน้มดีอย่างต่อเนื่อง ทางด้านของเนอร์นะครับวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.57% ก็ยัง ได้แรงหนุนมาจากทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการเพิ่มเป้ารายได้ปีนี้นะครับเป็น 2.45 หมื่นล้านบาท แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นก็สูงขึ้นตามราคายางที่ปรับเพิ่มกันขึ้นมาแล้วก็ยังมองทิศทางของราคายางนั้นในอีก5ปียังคงเป็นขาขึ้นอยู่ ส่วนทางด้านของทีรับวันนี้ก็บวกขึ้นมาแรงเช่นกันบวกขึ้นมา 9.76% ส่วนทางด้านของ Richie นะครับวันนี้บวกขึ้นมาแรง 13.45% นะครับก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการระบุ ถึงแนวโน้มผลประกอบการนะครับในไตรมาส 2 ปี 64 นี้ก็คาดว่าจะเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีทางด้านของนักลงทุนรายใหญ่นั้นเข้ามาซื้อหุ้นในส่วนของ Richie นี้เป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าก็มองเห็นเรื่องของตัวปัจจัยพื้นฐานที่ดีของหุ้น ก็เลยส่งผลให้วันนี้ราคาหุ้น Richie บวกขึ้นมาแรง ทางด้านของ JCK นะครับ บวกขึ้นมา 9.76% นะครับก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการออกมาระบุนะครับว่าได้มีการร่วมกับ JCKH นะครับก็จะไปลุยทำในส่วนของธุรกิจกัญชงกัญชาแบบครบวงจรเลยนะครับก็เป็นอีกรายหนึ่งนะที่ กระโดดนะครับเข้ามาทำในธุรกิจกัญชงกัญชาตรงนี้นะครับแล้วก็ มีการเตรียมนะครับที่ดินกว่า 1,500 ไร่นะครับมาปลูกทางด้านของกัญชงกัญชานะครับซึ่งก็จะเริ่มในไตรมาสที่ 4 นี้ แล้วก็จะมีการทำโรงงานแปรรูปนะครับแล้วก็คลังสินค้าด้วยนะครับแหมก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะครบวงจรเลยนะฮะแล้วก็ทรัพยากรนะครับของทั้ง JCK แล้วก็ JCKH เนี่ยก็มีพร้อมกันอยู่ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เองก็เลยทำให้หุ้น JCKH นะครับวันนี้ก็ขึ้นไปชนซีลิ่งนะครับบวกไป 29.58% ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการปรับตัวลงมาหลังจากที่วันก่อนหน้านะหรือว่าช่วงก่อนหน้านี้ปรับขึ้นไปแรง ก็อย่างเช่นทางด้านของ AEC นะครับวันนี้ลงมาแรงนะ 21.54% RML นะครับลงมา 5.71% แล้วก็ U นะครับลงมา 4.95% นะครับซึ่งก็เป็นการขายทำกำไรนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ปรับขึ้นไปแรง ส่วนทางด้านของ XPG นะครับวันนี้ลงมา 15.90% SDC ลงมา 6.12% Super ลงมา 4.85% นะครับซึ่งก็เป็นการปรับลงต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ ช่วงก่อนหน้านี้ก็ปรับขึ้นไปแรงเหมือนกัน ส่วนทางด้านของโรจนะนะครับวันนี้ราคาหุ้นลงมา 6.43% นะครับเพราะว่าทางด้านของตลาดหลักทรัพย์นั้นมีการเปิดเผยว่าผู้บริหารนะครับของโรจนะนั้นมีการขายหุ้นออกมานะครับกว่า 12 ล้านหุ้นนะครับที่ราคาเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 8.41 บาท นะครับก็ตรงนี้เนี่ยนะครับก็รับทรัพย์กันเข้าไปนะครับกว่า100 ล้านบาทด้วยกันนะครับซึ่งก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ราคาหุ้นโรจนะนะครับในวันนี้เนี่ยมีการปรับลงค่อนข้างแรงนะครับหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็ราคาพุ่งขึ้นมาแรงนั่นเอง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ